เวียดนามอพยพประชาชนหนีพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนแล้วเกือบ เก้าแสน คนค่ะ ส่วนในฟิลิปปินส์มีภาพล่าสุดที่เผยให้เห็นว่าประชาชนกำลังตะเกียกตะกายหนีน้ำทะเลที่ทะลักเข้าท่วมเกาะแบบฉับพลันค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ซึ่งพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนพัดถล่มแบบตรงๆที่เมืองตาโคลบันเมืองชายฝั่งของเกาะเลเต้จังหวัดในตอนกลางของฟิลิปปินส์ ไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนได้ทลายผนังกั้นน้ำทะเลของเมืองตาโคลบันไปทั้งหมดซึ่งทำให้ลมที่มีความเร็วสูงถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้จุดศูนย์กลางของพายุหอบน้ำทะเลเข้าท่วมเกาะแบบฉับพลันและตอนนั้นคลื่นในทะเลก็สูงถึง หก เมตรซึ่งชาวเมืองตาโคลบันต่างตะเกียกตะกายหนีเอาชีวิตรอด ผู้ว่าราชการจังหวัดเลเต้คาดว่าจะมีประชาชนบนเกาะเสียชีวิตสูงถึง หนึ่งหมื่น คนและในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของเมืองตาโคลบันก็คาดว่าเฉพาะที่เมืองตาโคลบันแห่งนี้ก็น่าจะมีผู้เสียชีวิตนับหมื่นคนเช่นกัน ด้านเวียดนามที่คาดว่าไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนจะขึ้นฝั่งเช้าวันพรุ่งนี้ได้อพยพประชาชนไปแล้ว แปดแสนแปดหมื่นสามพัน คนใน สิบเอ็ด จังหวัดทางภาคกลางซึ่งขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากฝนตกหนักและลมแรงไปแล้วอย่างน้อย หก คนค่ะ
chín trăm hộ dân với.